โอ้คอมเมนต์เต็มตัวที่จะฟ้อง UN อีกแล้วนะครับ หลังจากที่เห็นว่าไทยเนี่ยส่งทหารคืนพวกเขาไปเพียงแค่สองคน แถมทหารสองคนที่คืนไปเนี่ยคนหนึ่งก็เป็นบ้า อีกคนหนึ่งเนี่ยก็พิการ แสดงว่าจะต้องโดนประเทศไทยเนี่ยทรมานทรกรรมจนมีสภาพเป็นแบบนี้ เพราะก่อนที่จะโดนจับไปเนี่ยทั้งคู่ก็ปกติดี แม่ลุงนี้ไม่น่าคืนให้พวกแม่งเลย ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนาวงอคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงดังแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนาก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนาก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังดิ้นกันพล่านเลยนะครับซึ่งเอาตรงๆนะจริงๆก็ไม่ควรจะดิ้นด้วยเพราะล่าสุดนะครับอย่างที่รู้กันเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยทางประเทศไทยก็ได้มีการส่งคืนเชลยศึกให้กับประเทศกัมพูชาไปสองคนนะครับจากที่จับได้ทั้งหมดสิบแปดคนก็ส่งคืนไปก่อนสองคนหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมถึงส่งคืนสองคนไปก่อนน่าไปหาข้อมูลดูแล้วนะครับเขาบอกว่าสองคนนี้เนี่ยคนหนึ่งมีอาการไม่ค่อยปกตินะครับก็คือประมาณว่าพูดจาไม่รู้เรื่องนะคล้ายจะเป็นคนบ้ายังไงก็ไม่รู้นะครับ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยมีอาการแขนหักแล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่ค่อนข้างจะรุนแรงก็เลยจำเป็นต้องส่งสองคนเนี้ย คืนให้กับทางกัมพูชาไปก่อนเพื่อให้เอาทั้งสองคนเนี่ยไปรักษาซึ่งคนหนึ่งที่เขาเป็นบ้าเนี่ยต้องบอกว่าตอนที่เขาเป็นทหารตอนแรกๆเนี่ยเขาไม่เป็นบ้านะครับแต่เพิ่งจะมาเป็นตอนที่ได้เข้าร่วมรบกับประเทศไทยซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าแกเนี่ยอาจจะสติแตกในตอนที่เจอ เอฟ สิบหก เนี่ยไปทิ้งไข่ลงไปนะครับจนทำให้แกเนี่ยเสียสติ เพียงแต่หลังจากที่ทางประเทศไทยเนี่ยส่งคืนทั้งสองคนให้ทางกัมพูชานะครับดันกลับกลายเป็นว่าคนเขมรด่าสาดเสียเทเสียมาที่ประเทศไทยซะอย่างนั้นนะครับเพราะพวกเขาหาว่า ทางประเทศไทยด้วยเนี่ยทรมานทรกรรมทหารของพวกเขาจนคนหนึ่งเนี่ยมีการบาดเจ็บส่วนคนหนึ่งก็เป็นบ้ากันเลยทีเดียวถึงขั้นที่ว่ามันมีคนใหญ่คนโตของเขมรหลายต่อหลายคนนะครับได้มีการล่อนจดหมายฉบับด่วนจีออกมาถึง UN กันเลยทีเดียวซึ่ง ทาง UN เนี่ยเขาก็มีหน่วยงานย่อยที่ชื่อว่า ไอ ซี อาร์ ซี นะครับก็คือหน่วยงานเกี่ยวกับการจัดการดูแลเกี่ยวกับเชลยศึกอะไรประมาณนี้นะครับที่ชื่อองค์กรว่า International Committee of the Red Cross อันนี้นะไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับรวมถึงจะแจ้งไปที่ Association of Southeast Asia Nation หรือว่าอาเซียนนั่นเองซึ่งก็มีสิบประเทศที่เป็นสมาชิกอยู่นะครับก็คือมีบรูไนมีกัมพูชามีอินโดนีเซียมีลาวมีมาเลเซียเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทยแลนด์และก็เวียดนามประมาณว่าให้ประเทศสมาชิกในกลุ่มอาเซียนเนี่ยคว่ำบาตรประเทศไทย ทุกประเทศควรที่จะเลิกคบค้าสมาคมกับประเทศไทยเพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีมนุษยธรรม แถมมีการเรียกร้องมาที่ประเทศไทยด้วยนะครับว่าประเทศไทยจะต้องคืนเชลยศึกทั้งหมดที่ทางไทยเนี่ยจับได้ให้กับกัมพูชาโดยไม่มีข้อแม้นะครับถ้าหากไม่ยอมคืนเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งไปที่ทางโดนัลด์ทรัมป์โอ้โหจะแจ้งทรัมป์อีกแล้วเหรอครับเนี่ยให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจัดการประเทศไทยซะเห็นสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ทำก่อนหน้านี้หรือเปล่าเขาต้องการให้ไทยกัมพูชาเนี่ยมีแต่สันติแต่ทางประเทศไทยเนี่ยดูเหมือนกับไม่ต้องการที่จะสร้างสันติกับกัมพูชา เพราะถ้าหากต้องการที่จะอยู่กันแบบสันติก็ควรที่จะคืน ทหารเขมรทุกคนที่คุณจับได้เนี่ยให้เรามาซะ ก็มีการออกมาเรียกร้องหลายๆหน่วยงานเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับทหารทั้งหมดที่ไทยจับได้เนี่ยตอนแรกจับได้สิบแปดคนนะครับตอนนี้หักไปสองก็เหลือสิบหกคนซึ่งทั้งสิบหกคนเนี่ยจากที่ตอนแรกทางรัฐบาลไทยเราเนี่ยประกาศว่าจะคืนทหารทั้งหมดให้กับกัมพูชาตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมานี้แล้วนะครับเพียงแต่ได้มีการสั่งระงับด่วนจากทางกองทัพภาคสองนะครับว่าถ้าจะคืนให้คืนไปแค่สองคน ที่มีอาการผิดปกติคนหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บคนหนึ่งเนี่ยคืนให้เขาไปก่อนส่วนอีกสิบหกคนเนี่ยอย่าเพิ่งคืนขอตรวจสอบดูก่อน เออแล้วก็ลืมบอกไปอย่างนึงนะครับนักโทษสองคนที่คืนกลับไปเนี่ยทั้งคู่จำเป็นจะต้องให้สัตย์คำสาบานว่าจะไม่เข้าทำการรบกับฝ่ายไทยอีก ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามซึ่งทั้งคู่ก็มีการตกลงให้คำสาบานกันเอาไว้ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เห็นสภาพทหารทั้งคู่ที่ทางประเทศไทยเนี่ยส่งคืนกลับไปเนี่ย พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าเราจะต้องรายงานเรื่องนี้ไปที่สื่อต่างประเทศทุกสื่อ ให้พวกเขาได้ทราบว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ไม่มีมนุษยธรรมคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้เท่าที่สังเกตดูสื่อต่างประเทศลงข่าวเข้าข้างประเทศไทยถึงเราจะแจ้งไปที่สื่อไหนก็ตามมีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาจะไม่สนใจกับสิ่งที่เราแจ้งอย่างนี้แหละ เราเป็นประเทศที่จนยังไงพวกเขาก็ไม่สนใจเราจะต้องพัฒนาให้เข้มแข็งเพื่ออนาคตไม่ว่าเราจะรายงานข่าวอะไรพวกเขาจะต้องเชื่อ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเราจะต้องประจานพวกเขาให้ต่างชาตินั้นได้รับรู้ว่าพวกเขาทำร้ายทหารกัมพูชาจนคนหนึ่งเนี่ยเสียสติและคนหนึ่งก็บาดเจ็บขั้นรุนแรงเห็นสภาพของทั้งคู่แล้วบอกตามตรงเลยว่าเสียใจมากๆคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าดูจากสภาพทั้งคู่แล้วน่าจะถูกทรมานมาอย่างรุนแรงตลอดระยะเวลาที่โดนทหารไทยนั้นจับ เราจะต้องตรวจสอบให้ละเอียดว่าสภาพร่างกายทั้งภายนอกและภายในพวกเขาโดนทำอะไรมาบ้าง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอะไรกันเนี่ยไม่มีองค์กรไหนที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราบ้างเลยเหรอ ก่อนหน้านี้เราแจ้งไปไม่รู้ต่อกี่องค์กรต่อกี่องค์กร ประเทศไทยก็ดูเหมือนจะไม่เกรงกลัวองค์กรไหนเลย เพราะไม่มีใครที่เข้ามาช่วยเหลือเราอย่างเป็นจริงเป็นจัง นี่ยังดีนะที่โดนัลด์ทรัมป์สั่งยุติการปะทะไม่งั้นไม่อยากคิดเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฟังข่าวจากประเทศไทยเขาบอกว่าคนที่เป็นบ้าเนี่ยเสียสติตั้งแต่ตอนที่พวกเขาไปเจออยากจะถามว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง ไม่มีหรอกนะทหารกัมพูชาที่จะเอาคนที่เป็นบ้ามาเป็นทหารดูข้ออ้างของพวกเขาสิ มันไม่มีเหตุผลเลย เป็นไปได้อย่างเดียวคือพวกเขาเนี่ยใช้วิธีต่างๆนานาจนทำให้ทหารของเรานั้นสูญเสียสติคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้ดูเหมือนกับว่าประเทศไทยนั้นพวกเขาไม่กลัวองค์กร ยู เอ็น หรือว่าจะเป็นองค์กรไหนๆก็ตามดูเหมือนกับว่าพวกเขาแค่ต้องการที่จะทำลายเราให้สิ้นซาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราจะต้องออกมาเดินขบวนเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาออกมา take action กับเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ รัฐบาลเราจะต้องพาทหารของเรากลับมาให้ได้ทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าได้โปรดเถอะโดนัลด์ทรัมป์ช่วยพี่น้องกัมพูชาของเราด้วย พวกเขากำลังโดนทหารไทยนั้นทารุณกรรม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ประเทศไทยมีข้อแม้ที่จะประชุม จี บี ซี กับเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ประเทศไทยมีข้อแม้ที่จะประชุม จี บี ซี กับเรา ไม่มาประชุมที่กัมพูชา แต่ต้องการประชุมที่มาเลเซียไม่ใช่เหรอ และต้องยอมรับเงื่อนไขที่ประเทศไทยนั้นนำเสนอเท่านั้น แบบนี้เราก็ควรที่จะเรียกร้องเขาบ้างสิ ว่าให้ปล่อยพี่น้องของเรากลับมาให้หมดก่อน ไม่งั้นเราจะไม่ไปประชุมกับพวกเขาเช่นเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูเหมือนกับพวกเขาจะไม่กลัวองค์กรใดๆทั้งสิ้นแล้วณปัจจุบันนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทหารของประเทศไทยนั้น จะสามารถจับทหารของกัมพูชาได้ และไม่อยากเชื่อมากไปกว่านั้นคือพวกเขาจะทรมานคนของเราจนสติหลุดแบบนี้ หัวใจของพวกเขานั้นทำด้วยอะไร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาไม่สนกฎกติกาอยู่แล้ว พวกเขาแค่ต้องการชัยชนะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าศาลระหว่างประเทศไม่คิดจะเข้ามาช่วยเหลือเราบ้างเลยเหรอ ไม่เห็นสิ่งที่ประเทศไทยทำกับทหารเราหรือยังไง มันเป็นเรื่องที่โหดร้ายมากๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าองค์กรเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน พวกเขาอยู่ที่ไหน ออกมาช่วยเหลือเราได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการกระทำนี้ถือว่าเป็นความอัปยศร้ายแรงสำหรับกัมพูชา ทำไมโลกไม่มีความยุติธรรมกับเราเลย อเมริกาอุตส่าห์ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรา แต่ประเทศไทยก็ไม่สนอำนาจของอเมริกา ดูเหมือนกัมพูชาเราตอนนี้จะสิ้นหวังมากๆ อ่าก็คอมเมนต์ของคนคอมเมนต์ไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ ก็สรุปง่ายๆเลยนะ คอมเมนต์แทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือสวดกันยับเลยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยไปทรมานทรกรรมทหารสองคนที่ทางประเทศไทยเราเนี่ยคืนให้กับพวกเขานะครับ ก็เท่าที่น่าสังเกตดูนะครับ ไม่ว่าไทยจะทำอะไรก็ตามขยับไปทางไหนก็ตามก็จะผิดไปซะหมดเลยนะ ขนาดก่อนหน้านี้เผยแพร่ข่าวว่าสามารถจับทหารกัมพูชาได้ สิบแปด คน คนเขมรก็หาว่าเป็นข่าวปลอมหาว่าเป็น เอ ไอ ซะอย่างนั้นนะครับ พวกเขาไม่เชื่อ เพียงแต่สุดท้ายพอจับได้จริงๆเนี่ยก็ดันออกมาดิ้นกันพลาดซะอย่างนั้นว่าที่ทางประเทศไทยจับได้เนี่ยน่าจะเป็นเพราะกลอุบาย ที่ตอนแรกเนี่ยทหารกัมพูชาต้องการที่จะสงบศึกนะครับ เดินเข้าไปขอจับมือกับทหารไทย ทหารไทยก็ยินดีที่จะขอจับมือด้วยนะครับ เพียงแต่พอเข้าไปใกล้ๆแล้วเนี่ยทหารไทยก็ชักปืนขึ้นมา แล้วก็จี้เอวแล้วก็บอกว่าให้ทิ้งอาวุธซะอย่างนั้นนะครับ โอ้โหแม่งก็อุตส่าห์คิดกันได้นะครับ เอาตรงๆนะ ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่กำลังประทะกันอยู่นะครับ มันจะมีไอ้บ้าคนไหนอยู่ดีตะโกนมาขอจับมือ มันจะเป็นไปได้ยังไง ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วย และส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลย สวัสดีและสวัสดีครับ